แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้ ที่แอดป๊อปวิ่งจะ จบที่เท่าไหร่นะครับ ไม่ได้หวัง sub หนึ่งนะครับเพราะว่า ไม่ได้วิ่ง sub หนึ่งมานานมากแล้ว ตอนนี้วิ่ง pace 5:20 อยู่ มาดูกันว่า1 ชั่วโมง 5 นาที จะได้หรือเปล่า สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่จอมบึงมาราธอนนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับ แอดป๊อปนะครับก็จะมาวิ่งระยะ 10K นะครับก็ ที่วิ่ง 10K นะครับเพราะว่าอยากจะเก็บเหรียญให้ครบ 3 เหรียญนะครับ 3 ระยะนะครับเพราะว่าที่เนี่ยเคยวิ่ง full มาแล้วนะครับ เมื่อหลายปีก่อนนะครับแล้วก็วิ่ง half มา 2-3 ครั้งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าการวิ่ง 10K ในวันนี้จะเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะมีอะไรสนุกสนานระหว่าง race หรือเปล่านะครับเดี๋ยวไป warm แล้วก็ไปปล่อยตัวกันนะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังจะเข้าบล็อกนะครับโอ้โหเสียง ดังมากเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ นี่ครับแอดป๊อปก็มาเข้าบล็อก A นะครับ
ดูถูกเราถึงเราจะคนน้อยแต่เราก็สู้ไม่ถอย
ครับโอ้โหเพื่อนๆเยอะเลย แล้วครับจอมบึงมาราธอน 10 กิโลเมตรมาดูกันว่าแอดป๊อปจะเป็นยังไง ก็วันนี้ก็ มีเพื่อนๆนักวิ่งมาวิ่งกันเยอะมากนะครับ อากาศดีเลย มาดูกันว่าวันนี้จะ จบเท่าไหร่แล้วก็จะมี เรื่องราวอะไรในสนามบ้างนะครับ สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ เรนชื่ออะไรเร็ว
ชื่อว่าไม่มีครับอาชิระรุ่นสาวคอนครับ
พี่สาวล่ะ
ชื่อสีค่ะ
มาวิ่ง10 โลเลยวันนี้
ใช่ครับเพราะว่าเมื่อตอนนั้นเพิ่งวิ่ง10 โลครั้งแรกครับ
นี่เป็นครั้งแรก10 โลเหรอ
ครับ
โอ้โหนี่วิ่งเพจเท่าไหร่รู้ตัวปะเนี่ย6:30วิ่งเพจ6:30อยู่ตอนนี้ เราซ้อมที่ไหนซ้อมที่ไหน
ตอนที่วิ่ง10 โลครั้งแรกวิ่งที่สนามบางบอนครับ
อ๋อวิ่งที่บางบอนเหรอพี่ก็เคยไปวิ่งบางบอน <laughs> ดูทีมอะไรเนี่ยสมัยนิยมปะเนี่ย
ทีม UCD Run ครับ
วันนี้จะวิ่งจบเท่าไหร่น้องหมิง
10 โลครับ
ได้กี่นาทีอยากวิ่งกี่นาที
สุดๆ
ชั่วโมงหนึ่งได้ไหม
ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงนิดๆก็มีพี่สาว คอยดูแลนะ เก่งมากเลยพ่อแม่เป็นนักวิ่งมาเนี่ย
ใช่ครับ
พ่อเขาวิ่ง42ค่ะอันนี้พ่อเขาก็วิ่ง 42
พ่อวิ่ง 42 โอ้โห โอ้นี่เป็นครอบครัวนักวิ่งเลย สู้ๆนะเด็กๆเคยแข่งด้วย
เคยแข่ง เคยแข่งว่ายน้ำวิ่งแล้วก็ปั่นจักรยาน
โอ้เป็นนักไตรเหรอเนี่ย
ใช่ครับไตรกีฬา
แล้วเมื่อวานไม่ได้มาวิ่ง3 โลล่ะ
ไม่ใช่มา
ทำไมเขามีแข่ง3 โลรู้ป่ะเนี่ย
เออใช่มีแข่ง
<laughs> โอเคสู้ๆนะ
ครับ
ค่ะ
เด็กๆขอบคุณครับ เอาละครับตอนนี้แอดป๊อปนะครับวิ่งอยู่ที่ประมาณเพจ640นะครับ ก็พบกับ คุณลุงท่านนี้ครับสวัสดีครับคุณลุง
ครับสวัสดีครับ
ลุงชื่ออะไรครับ
ชูชีพครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ชูชีพชูชีพ
ชูชีพคุณลุงชูชีพ เนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหมว่าคุณลุงชูชีพ เดินทนนะครับด้วยเพจ640คนอื่นวิ่งกันใหญ่เลยคุณลุงเดินคุณลุงเป็นนักเดินทนป่ะเนี่ย ใช่ไหม
โอเคครับ
เป็นนักเดินทนใช่ไหม
ครับผมครับ
โอ้โหสุดยอดแล้วครับ ตอนนี้ผ่านมา2 กิโลนะครับก็ กองเชียร์เยอะ ตลอดทางเลย มาดูกองเชียร์ซุ้มนี้กัน โรงเรียน
เจอกันทุกๆปีนะคะในงาน
ทะลุลาดลังสลิด นะครับ
ขอให้
เดี๋ยวไป
เส้นชัยและมีความสุขในการวิ่งในวันนี้ค่ะ
แท็กมือกัน
บอกไม้บอกมือกันได้นะคะทักทายกันได้
เนี่ยครับถ้า มาวิ่งจอมบึงก็จะ กองเชียร์เยอะประมาณนี้ สนุกกันเลย
ด้านซ้ายมือ มีร้านบริการนะครับ
เดี๋ยวก็ จะเป็นทาง โค้งซ้ายไปนะครับ แล้วก็แถวนั้นก็จะ มืดนิดนึงนะครับแต่ว่า ไม่ต้องห่วงนะครับที่นี่ มีติดไฟนีออน ตลอดทางนะครับแล้วก็ ปิดถนนเป็นอย่างดี นะครับจอมบึงมาราธอน จัดมา37 ครั้งแล้วนะครับปีนี้ ก็ยัง ได้รับความนิยมจาก นักวิ่งทั่วเมืองไทยนะครับ มาวิ่งกัน โอเค ไปดูกันต่อครับว่า จะเป็นยังไงตอนนี้ วิ่งอยู่ที่เพจประมาณ620นะครับ ก็ค่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับช่วงนี้ครับที่ แอดป๊อปบอกว่าจะ มืดๆนิดนึงนะครับแต่ว่า ตอนนี้ก็ ไฟถนนก็ สว่างอยู่นะ เป็น 4-5 ปีก่อนก็จะ มืดๆเงียบเหงาหน่อย นะครับตอนนี้ก็ เกือบจะ4 กิโลแล้ว ก็ยังวิ่งด้วย ความสนุกอยู่แต่ก็ เหนื่อยเหมือนกัน ก็ไม่รู้วันนี้มี pacer เท่าไหร่บ้างนะครับแต่ที่เห็นก็มี pacer sub 1นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้ ที่แอดป๊อปวิ่งจะ จบที่เท่าไหร่นะครับ ต้องมาดูกันนะครับ อีก100 เมตรก็จะถึงจุด ให้น้ำในช่วงกิโลที่4นะครับแต่ตอนนี้ก็ วิ่งมา ประมาณ4 โล 6แล้ว เริ่มเหนื่อยเหมือนกัน ครึ่งทางแล้ว ก็ กองเชียร์เยอะครับก็ ที่จอมบึงก็จะสนุกสนานนะครับ เดี๋ยวกินน้ำสักแป๊บ ไปกันต่อครับ ก็กำลังจะครึ่งทางแล้วนะครับก็ ตอนนี้ก็ วิ่งมา31 นาทีแล้ว ดูกันว่า นี้จบเท่าไหร่ จริงวันนี้มาวิ่งก็ ไม่ได้มี เป้าหมายอะไรนะครับก็ วิ่งเท่าที่ไหวครับ ก็ต้องบอกว่า เป็นสนามที่ วิ่งสนุกนะครับแล้วก็ เป็นทางแฟลต ไม่มีเนิน ไม่มีอะไรให้เราขึ้น นะครับ ในระยะ10 โลนะครับ ถนนก็ดี เหนื่อยเดี๋ยวต้องมีคนแซวว่าเหนื่อยอีกนะ เหนื่อยจริง ครึ่งทางแล้วนะ มาดูกันว่า จะจบเท่าไหร่ ไม่ได้หวังซับหนึ่งนะครับเพราะว่า ไม่ได้วิ่งซับหนึ่งมานานมากแล้ว สวัสดีครับชื่ออะไรครับพี่ครับ พี่อายุเท่าไหร่ครับ โอ้โห นี่ดูจากท่าทางแล้ว วิ่งออกกำลังกายเป็นประจำเลยใช่ไหมครับ <laughs> นี่มาวิ่งจอมบึงกี่ครั้งแล้วครับ ครั้งแรกครับ ระยะ 10K แต่เคยวิ่ง 10K มาหลายที่ใช่ไหมครับ โอเค นี่ครับพี่แอดป๊อปก็เห็นพี่เขา วิ่งด้วยเพจ6กว่าๆมา ต่อเนื่องเลยนะครับ ตอนนี้ โลที่6แล้วนะ โลที่6แล้ว แข็งแรงมากเลยครับ สู้ๆนะครับ ครับตอนนี้ก็ ผ่านมา6 กิโลเมตรแล้วนะครับ ฟ้าก็เริ่มสว่างแล้ว วิ่งมา39 นาที ก็ เหนื่อยแต่ก็ยัง สนุกกับ เพจประมาณนี้นะครับ6กว่าๆครับขึ้นขึ้นลงลง6กว่าๆนะครับ ก็ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง น่าจะเจอกับ การกลับตัว ของระยะอื่นนะครับ จะไปสมทบแน่นอน ดูบรรยากาศตอนนี้ นะครับบรรยากาศดีมากเลย ครับฟ้าก็เริ่ม สว่างแล้ว โอเค เหลืออีก3 โลกว่า สนุกแน่ครับวันนี้ อันนี้ครับก็กำลังถึงจุดให้น้ำนะครับ ตอนนี้6 กิโลครึ่งแล้ว ครับ ก็เป็น จุดที่3นะครับ ที่มีน้ำให้กินกัน กินน้ำแป๊บนึง โอเคครับไปกันต่อ ดูกันว่าจะจบทัน ชั่วโมง5 นาทีเปล่า <laughs> ไม่รู้ทันไหมชั่วโมง5 นาที ลองดู แต่แน่ๆน่าจะ ไม่เกินชั่วโมง10นะครับวันนี้ ดูแล้ว น่าจะพอได้อยู่ โอเคครับตอนนี้ ผ่านมา7 กิโลแล้วครับ ก็วิ่งไป 45-46 นาทีครับ ตอนนี้มี challenge ที่ คิดขึ้นมาเองนะครับว่า จะทันชั่วโมง5หรือเปล่า นะครับ กับระยะอีก3 โล อาจจะใกล้เคียงนะ มาลุ้นกันว่า1 ชั่วโมง 5จะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับอีก3 กิโล ไป ครับตอนนี้ก็ มาสมทบกับ ระยะ half แล้วนะครับ ซึ่ง วิ่ง half แถวนี้ น่าจะ sub 2ครับ2 ชั่วโมงนิดๆอะไรประมาณนี้ ก็ บรรยากาศเริ่มดีครับคนเยอะแล้ว เดี๋ยวใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วครับ อีก กิโลกว่า ก็ตอนนี้นะครับก็มารวมกันทุกระยะแล้วนะครับ ทั้งฟูลทั้งฮาล์ฟ
กันวันนี้ดีอกดีใจ ใจไม่รู้เลย มันไม่เคยใจ
นะครับตอนนี้ก็7 กิโล 7 50 นาทีละ มาดูกัน ว่าจะ วิ่งทัน1:05หรือเปล่า อีกไม่ไกลครับผม โลนิดๆเอง นะครับสำหรับระยะมินิก็ เรายังต้องไปเลี้ยว ซ้ายวนอีกรอบนะครับเพราะระยะมันขาดประมาณโลกว่า ถ้าเป็น half กับ full ก็วิ่งเข้าไปเลย อีกไม่ไกลครับ ไม่ถึง2 โลละ วันนี้ ใส่นะครับ New Balance Elite V3 มาวิ่งนะครับ ก็บอกว่า เป็น super shoe คู่หนึ่งที่ ในปี 2023 นี้แอดป๊อปชอบมากนะครับเพราะว่า ใส่แล้วนุ่มเด้งนะครับ เนี่ยทำความเร็วได้ดีเลย ตอนนี้วิ่ง pace 5:20 อยู่ วิ่งสนุกมากวิ่งช้าก็ ไม่เสีย แรงเปล่านะครับ เหลืออีก ประมาณ โลครึ่ง ก็จะถึงระยะ10 โลแล้ว ขอบคุณครับ เดี๋ยว ข้างหน้าก็จะเป็น จุดกลับตัวแล้วอีกนิดเดียว เอาละครับกลับตัวมาแล้วครับก็เหลืออีก ประมาณ1 กิโลนิดๆนะครับ ก็จะเข้าเส้นชัยแล้วตอนนี้วิ่งมา57 นาที มาดูกันว่า1 ชั่วโมง 5 นาทีจะได้หรือเปล่า เหนื่อยแล้ว แต่ยังพอไหวอยู่ครับ นี่ก็เร่งอยู่นะเพจ5 กว่า วิ่งมาครบ1 ชั่วโมงแล้วครับ เหลือเวลาอีก5 นาที ที่จะ ทำ challenge สำเร็จในวันนี้ ก็ เหลือไม่ไกลครับบอกเลยมาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่า จะเข้าสนามกีฬาที่เป็นเส้นชัยแล้ว เหลือนิดเดียว นิดเดียวครับ4 ชั่วโมงไม่ถึง5 <laughs> โอ้ไปแล้ว โอ้โห บรรยากาศสุดยอดนะครับเส้นชัยที่นี่ สุดยอดเลย ป๊อปก็น่าจะสำเร็จนะครับ จะทันหรือเปล่า1 ชั่วโมง 5 นาที ใกล้แล้ว เย้สำเร็จ
มีเหตุผลมีเหตุผล
เราสำเร็จแล้วครับ
ค่ะแล้วก็
1 ชั่วโมง 4 นาทีครึ่ง
อาหารด้วย
กว่า40 กว่านาที
โอ้แต่ว่าฉันว่าทำอย่างนี้ก็ดีนะคะเพราะว่าอย่าง
40 กว่าวิ สนุกมากเลย เหนื่อยไหมครับพี่
เหนื่อย
สุดยอดดีใจด้วยครับ
ค่ะ
เก่งมาก พอเส้นชัยมาแล้วก็ ผู้คนมากมายเลย ตาลายเลย ก็เขาก็จะให้เดิน ไปรับเหรียญนะครับ กับคูปองอาหารนะครับ ตรงอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม วันนี้วิ่งสนุกมาก หมูน้อยเป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างวันนี้
10 กิโลค่ะ
ได้ที่เท่าไหร่ที่หนึ่ง <laughs> สุดยอดกินกี่นาทีวันนี้
39
โอ้โหวิ่งเหมือนที่พี่ซ้อมกับพี่ก้องวันนั้นเลย39สุดยอดสุดยอดดีใจด้วยนะครับติดตามหมูน้อยนะครับ โอ้หมูน้อยวันนี้มาวิ่ง10 โลได้39 นาทีสุดยอด
พี่โพธาราม
สถิติเธอก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ
บ้านสิงห์อีกโอ้
ไปดูว่าเราจะเจอใครอีก
สวนผึ้ง
เรากำลังจะเจอ นักวิ่งอัลต้า2-3 คนนะครับตอนนี้มีนักวิ่งอัลต้ากำลังเดินมา3 คนนะครับ <laughs> พี่ลานะครับพี่นัทพี่แชมป์เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างวันนี้
วิ่งก็อร่อยนะ
อ้าวพูดไม่ออกอะไรวะ
โดนก็อดซิลล่าเก็บ
ใครเก็บ
โดนก็อดซิลล่าเก็บ
ใครโดนเก็บคนแรก <laughs> ตามแผนเลย
แผน
พี่แชมป์อ่ะ พี่แชมป์
โดนคนรอง
อ๋อแล้วพี่ก้องกับซอล่ะวันนี้
พี่ก้องโดนเก็บพร้อม
โอ้โห วันนี้ก็ซิล่าโหดมาก
อ๋อเก็บซองให้ได้เก็บซองเป็นรายงานตัวรับรางวัล
แล้วเดินไปไหนเนี่ย รับรางวัลได้พี่ลายที่อะไรวันนี้
9ครับโหดมาก3ชั่วโมง19วิ6
ที่ 9
แต่ที่ 6ที่6ครับขนาด3 ชั่วโมง19วินะ
พี่นัทล่ะ ที่ 6 โอ้โห3 ชั่วโมง 16 19 วิได้ที่6พี่แชมป์ล่ะ
วันนี้ 6 ครับ ที่7ครับ
ที่7โอ้โห โหดเอาละครับวันนี้แอดป๊อปก็ทำภารกิจสำเร็จนะครับครบ3เหรียญแล้วนะครับ อันนี้เหรียญ full นะปี 2000 เท่าไหร่วะ19นะครับ เหรียญ half 2017 นะครับที่มาวิ่งครั้งแรกนะครับ half แล้วก็วันนี้นะครับเหรียญมินิมาราธอนนะครับสำเร็จแล้วสำหรับจอมบึงมาราธอนนะครับสนามในตำนานนะครับวันนี้ก็ตั้งใจมาวิ่ง 10 กิโลนะครับผมแล้วก็ทำ challenge เองสำเร็จด้วยนะครับวิ่งวิ่งไปแล้วก็มี challenge ขึ้นมาว่าจะวิ่งให้จบภายใน1ชั่วโมง5นาทีครับก็ทำสำเร็จนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับแอดป๊อปก็จะไปวิ่ง half ที่บุรีรัมย์มาราธอนนะครับยังไงใครไปก็ติดตามชมกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับทุกคนครับสวัสดีครับเย้